สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้ดู กระปุกนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ่าเมื่อวันที่ 31 สิงหานะคะ 59 ชิ้นนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะ เห็นสีชัดไหม เห็นมัดชัดไหมคะ นี่ ต้นนี้ออกมา ใบนี้ออกมา นี่ต้องถ่ายอย่างนี้ มาแดงแล้วนะคะ มุมไหนให้มันชัดนะ แบบว่ากล้องไม่ค่อยชัดเลยนะคะ นี่ออกมาแดงนี่เนี่ยนี่ก็แดงนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลูกค้ามารับที่สวนนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามารับที่สวนไปนะคะ กระปุกนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มป้ายแล้วนะคะ ต้องถ่ายนี่ชัดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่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  นี่นะคะ ขอบคุณลูกค้า ที่ไว้ใจนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ อันนี้ มารับไปกระปุกที่2แล้วนะคะ นี่ เอาน้องไปเลี้ยงต่อนะคะ เอาน้องไปเลี้ยงต่อ เพราะว่า มันผ่าจากหัวเดียวกันน่ะ ผ่าจากหัวเดียวกัน ทั้งหมด59ชิ้น นี่ค่ะ ดูค่ะ ดูป้ายก็คือป้ายทั้งหมดแหละ เห็นปะ อันนี้ก็ป้ายแล้วนะคะนั่นน่ะป้ายแล้ว เริ่มป้ายแล้วนะคะ นี่มาจากหัวเดียวกันก็คือป้ายก็คือป้ายหมดแหละ เดี๋ยวก็ป้ายค่ะ จะป้ายช้าป้ายเร็วก็ป้ายนะคะ เพราะว่ามาจากออกผ่ามาจากหัวเดียวกันทั้งหมด นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากมายค่ะ เดี๋ยวมารับพร้อมกับใบก้ามปูผุ300กิโลนะคะ อีก1คันรถนะคะ มารับไป300กิโลนะคะ สั่ง3รอบแล้วนะคะ ใบก้ามปูเนี่ย ใบก้ามปูผุนะคะ ที่สวนนะ เอาไปนะคะ3วันหมดแล้วนะคะ ก็มาเอาเพิ่ม เดี๋ยวมาเอาพร้อมกับชายชนกระปุกนี้นะคะ ขอบคุณที่ อุดหนุนนะคะ นี่นะคะ โอ้คนบ้านๆนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ